โอ้โห
โอ้โหหามึงเอ้ย
หลายแซ่บหลาย
แต่ไรแซ่บหลายบ่แต่ว่าต้องเอาออกกันสั่น
ออกอะ
<laughs> ก่อนใหญ่นะลาบลาบลาบ
ไปทางไหนล่ะว่าจะบอกพี่มา
ทำมาแรงมา หาปูหาปลาได้ก็มาเฮ็ดส่วนกินนี่แหละครับ โอ้โห
บ่เบิ่งแบบนู้นเฮ็ดเลย มุนอีหลีเป็นจังไดก็หาหมุน
ชิมมึงก่อน
แห้งมาใส่
ของหอมยังใส่แล้วคนๆแล้วชิมเบิ่ง
อีกาเหมาะขนาด
นี่แหละครับสวัสดีครับนี่พบกับทีมงานครับผู้บ่าวไทบ้านอีสานเหนือเด้อวันนี้ลาบปลาครับ ปลาอันนี้ใหญ่ครับนี่ที่ทายบางหันนะครับปลายังปลาตะเพียนบ่
เพี้ยนครับ
อ๋อนี่แหละครับที่ได้ตัวใหญ่ครับมัน โลนิดๆปลาตะเพียนใหญ่ครับ
โตได้มาหาโต
ได้มาหาตัวครับ นี่โอ้ยังไงเชฟเบียร์
นี่ลาบมี ปลาตะเพียนครับ
โอ้อ๋อนี่ตัวอย่างครับ ตะไคร้เป็นเนียง โอ้มีใบมะกรูดครับ
ขั้นตอน ต่อไปก็คือไอ้ลอกหนังเนาะครับเกล็ดเราก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยอันนี้ก็สิเป็นหนังสับแบบ เป็นตอนเป็นตอนหน่อยหนึ่งนะครับละเอียด อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดนะครับ อันนี้ทอดแล้วครับเรียบร้อยคือหมี่นะครับ ทางเหนือเขาเอิ้นว่าหมี่
สีเหลืองทอง
เป็นทอดเกล็ดนำนะครับ อันนี้จะเป็นใบมะกรูดครับผมใบมะกรูดเราก็ต้องเอาไปหมี่เอาไปทอดก่อนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่ตะไคร้ นะครับตะไคร้หอมแดง ซอยให้ละเอียดแล้วก็ทอดให้มันกรอบเนาะครับเนาะพี่น้องอย่าให้มันไหม้อย่าให้มันหยาบเด้อครับ ถ้ามันสิบ่แซ่บอันนี้จะเป็นสูตรเหนือครับผมก็จะมีเครื่องเทศเครื่องเทศผมก็จะประมาณนี้ เครื่องเทศ มีเฉพาะอยู่ทางเหนือนะครับเนาะ
เอาละครับนี่ขัวมีครับเชฟเบียร์
ย่อครับเนี่ยย่อย่อย่อครับ
ย่อ นี่ครับบรรยากาศให้บ้าน พริกนี่ก็ปลูกกินเองครับนี่ตาก ยอด
เครื่องสีขวามันวันนี้นี่ไงนี่ต้องกำเลย
เสียบเบียร์เป็นว่าขวาก่อน ตัวนี้ก็ต้องไปทอด
เครื่องเทศตำเลยแล้วก็คั่วมันก็มีคุณค่าส่ำเก่านั่นตั่ว
ครับเป็นใบมะกรูด หั่นครับ อันนี้ที่มีไปแล้วครับ
กำเลยนะ
โอ้เป็นแต่แซ่บหอมเลย
ไอ้ก็เป็นคน
นี่ครับบ่าวนิกเบิร์ดพานิกครับวันที่เราที่ไปใส่เบ็ดปรากฏครับ มาแล้วครับจะเป็นคนตำเครื่อง ใส่ยังแน่นี่
มันเป็นเครื่องเทศครับ
โอ้
ทางเหนือเรา
บ่เฮ็ดกับสีเหลียวบ่แห้งครับ
เครื่องเทศ
มีหลายอย่างครับผมเฉพาะทางเหนือนะเพราะว่าทางอื่นผมบ่ค่อยเห็น
โอ้
มึงรู้มันอันนี้ไม่ให้กูมุนเลย
นี่ละ
เชฟนุเนาะ ผู้ช่วยกุ๊กวะนะ หั่นน่ะ
ไม่เป็นเด้อ
อันนี้ผมลืมบอกไปครับ
ไอ้ อันนั้นกูมุนเอเล่อยู่
อันนี้ก็สิเป็นมีครับเป็นตัวที่เห็นนี่คือว่าเกล็ดปลาเลยครับนี่เกล็ดปลาเขาว่ามาทอดให้มันกรอบ เกล็ดก็กินได้ครับสำหรับทางเหนือนี่
ทุกอย่างครับผมคือต้องทอดให้กรอบ
ครับ
ไม่ว่ากระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดเกล็ดปลาหนังปลา
เพื่อจะเอากระดูกคนเราไปมี <laughs> ครับ เฮ็ดกินเป็นเว้ยไทบ้านอีสานเหนือเนี่ยทีมงานเราไทบ้าน โอ้ ซอยกันเฮ็ดซอยกันเฮ็ด
เลี้ยงไหม
นี่แหละครับ ทำมาแรงมา หาปูหาปลาได้ก็มาเฮ็ดสู่กันกินนี่แหละครับ แน่นอน
มันกรอบกว่านี้มันก็สิขมเลย
นี่จะเป็นใบมะกรูดครับกับกระเทียม เจียว
มีหนังครับมีหนังให้กรอบ
อ๋อ หนังปลาแล้วเนาะที่เขาหลอกไปเนาะ ทอดแต่กรอบๆที่เขาเก็บเนี่ยครับ
ขอนไม้ผมลงมาสองอัน
เรียบร้อยครับนี่ครับมีเฮานี่หนังปลาครับจะมีเกล็ดปลา
ไม่ได้ใส่
เกล็ดปลาหนังปลา ใบมะกรูด กระเทียมหอมแดงเจียวใส่นี่เลยมีตะไคร้ซอยครับ นี่ครับหอมเลยครับ ครับทุกจัดการ เชฟเบียร์ โอ้ครับ ปลาที่ลาไปว่าหันครับมันมาล้วนน้ำมันครับ นี่ครับล้วนเรียบร้อยครับ
ใช่ ล้ำอยู่ที่คนมัก
ขั้นตอนนี้คือจังไดครับเชฟเบียร์
อันนี้เฮาสิผัดเครื่องมีครับ
ผัดเครื่องมีอ๋อนี่ขั้นตอนนี้ครับ เครื่องมี
เครื่องเทศกับพริก
อันนี้ คือเครื่องเทศที่ บ่าวนิกมันตำไว้ครับ นะครับ อันนี้ขั่วมันหอมครับ ไฟอ่อนครับไฟอ่อน เบาๆค่อยขั่วไปค่อยๆสิหอมๆไปครับ ลิงไรก็บ่ดี บ่หอมแล้วใหม่ผมอีกต่างหาก ต้องเติมรสดีลงไปจักหน่อยครับ
โอ้โห
โอ้โหอามือเลย
นั่นละใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ลายแซ่บหลายบ่ต้องเอาออกกันสั่น ก่อนใหญ่นะ
ผักดังแหนะอย่างนี้นะ
ทาน ประมาณ2 ช้อนโต๊ะครับ
ผักดังแห
ผมกินแห้งมากครับเชฟเบียร์ยังไอครับ ถ้าบ่ไอนี่บ่แม่นแล้วครับบ่แม่นเชฟเบียร์ แล้วได้ที่ครับ เอาละครับ ขั้นตอนนี้คือการคนครับ
เอา
มันเป็น เครื่องเทศครับ คั่วเรียบร้อยครับ ใส่รสดีบ่
จอยเดี๋ยวรออันนี้ก่อนรับปากกินแล้วเนี่ย
มาครับ ลาบปลาลาบมี ขั้นตอนนี้ก็คนให้มันเข้ากันครับเครื่องที่เราผัดเมื่อกี้
ชิมมึงก่อน หัวหอมยังใส่แล้วคนๆแล้วชิมเบิ้ง
อีกาเหมาะขนาด
มีใส่มีเข้าไป จวดครับพี่น้อง ว้าว เมนูนี่ครับโอ้หลายชั่วโมงครับก็จะได้กิน
เบิ่งคนหากินลาบปลา
คนถ่ายกินลาปลานี่ไปเบิดแล้วครับ ผักแกงก็เชฟเบียร์นี่มีอย่างผักแน่
มีหอมเปรย์
หอมเปรย์
ผักไผ่แล้วก็ไอ้ ต้น หอมแบง
หอมแบงครับนี่หอมแบงผักไผ่ หอมเปรย์ครับผักพื้นบ้านเขานี่แหละ
คำแล้ว
เป็นแซ่บป่ะพี่น้อง
บ้าน
จวด
ตามรักเส้ไรย่างนี้ครับนี่ค่ำแล้วหาซื้อไว้กับผักครับเก็บเอาน้ำขางบ้านนี่แหละ ขาดอาจจะขาดหอมป้อมเนาะ
หอมป้อม
หอมป้อมนี่ แต่ทั้งที่ก็ได้แล้วครับแบบง่ายๆ โอ้สันน่ากินมากครับ
เรียบร้อย
ตักขึ้นมาเบิ่ง ไม่โอ้โห หมูหมด นี่
เบียร์ไง
เหมาะขนาด
คัก เป็นยังไง สุดยอด แซ่บเนาะ เชฟเบียร์เสิร์ฟความเสิร์ฟครับใส่จาน อย่างสวยงาม
ลง เสียงเลย
โอ้ธรรมดาครับ เบิ่งสีสันครับ
มี
เดี๋ยวถามลุงจอยกันว่าแซ่บว่าเป็นรสชาติยังไง
ฮะ
แซ่บอร่อย
สีได้ครับ